ต่ายน้อยหรรษาตัวที่ห้าสิบห้า เอ้ยโอเค ต้มเหมือนเดิมอืม ฮะนายมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ใช่ฉันจะเอาอะไรดี นี่มันคือฮะ มันคืออะไร ใช้ไม่ได้ ฉันจะต้มมันมันลงมาให้ได้ฉันจะต้มมันมาให้หน่อย เฮ้ยมานี่เฮ้เฮ้เฮ้หนีแล้วเฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ วันนี้ อะไรฉันจะนั่งแทน อะไรของมันวะนั่นน่ะ เออ เฮ้ ฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ นี่แน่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 นี่ ฮะยาใส่ยาใส่ ฮะ ยา ฮะเออเออ เออว่าไงเพื่อน ดึงหูกระต่ายดีกว่า นั่งเหมือนเดิม อะไรของมันวะนั่นน่ะ ฮะเหมือนเดิม เอ้ย ฮะมันลุกขึ้นมาได้ไงวะนั่นน่ะฮ่าขอกินหน่อย อืมเออโดนหน้ากูอีกนี่นะ อ้างำ นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะนี่นะฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนะ